วันนี้ผมจะพามาดูแรมที่ไม่มีขายทั่วไปในท้องตลาด แล้วผมบอกได้เลยว่าใครที่จะประกอบคอมเนี่ยต้องสั่ง pre-order แรมเท่านั้น มันคือแรม ดี ดี อาร์ ไฟว์ RDIMM สวัสดีครับ เจอผมน้อง ExtremeIT ครับ หลายๆคนเนี่ยน่าจะเคยประกอบคอมกันใช่ไหม เราก็จะคุ้นตานะครับกับแรม ดี ดี อาร์ สาม ดี ดี อาร์ สี่ ดี ดี อาร์ ห้า แรมพวกนี้มันก็จะเป็นแรมทั่วๆไปที่เราเอามาใช้งานกับคอมพิวเตอร์ใช่ไหมครับ แต่รู้หรือเปล่าครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีแรมอีกหนึ่งชนิดที่เรียกได้ว่าเขาแทบจะไม่มีใครสต็อกของกันเลย ใครที่จะเอาใครที่จะซื้อเนี่ยจะต้อง pre-order เท่านั้นนะครับ มันจะเป็นแรม ดี ดี อาร์ ห้า แบบ RDIMM RDIMM คืออะไร ต้องบอกว่าช่องสำหรับในส่วนของตัว pin ตัวพวกนี้เนี่ยมันจะมีหน้าตาที่ไม่เหมือนกันนะครับแรม ดี ดี อาร์ สาม ดี ดี อาร์ สี่ ดี ดี อาร์ ห้า ขา pin จะมีไม่เหมือนกัน แล้วก็ในส่วนของตัวร่องบากตรงนี้เนี่ยก็จะมีความแตกต่างกันนะครับ แต่ว่าในส่วนของตัวแรม RDIMM กับที่เป็นแรมโดยปกติหรือเป็น ดี ดี อาร์ เนี่ยมันก็จะมีขาไม่เหมือนกันด้วย ดังนั้นเราไม่สามารถใช้งานร่วมกันได้อ่ะวันนี้ผมมีแรมอยู่หนึ่งชุดครับ เป็นแรม G-Skill Zeta อาร์ ห้า Neo นะครับ ดี ดี อาร์ ห้า RDIMM นี่หลายอย่างเหลือเกิน ถามว่ามันพิเศษมันแปลกกว่าตรงไหน ถ้าสมมติเราลองมาดูด้านหลังกล่องตรงนี้นะครับ เขาจะมีเขียนไว้เลยนี่ Overclock ดี ดี อาร์ ไฟว์ RDIMM for use with Ryzen Threadripper เจ็ดพัน Series นะครับ แล้วก็ใช้บนเมนบอร์ดที่เป็น ที อาร์ เอ็กซ์ ห้าสิบ สี่ Channel เอาจริงๆเนี่ยถ้าสมมติใครได้ติดตามนะ ตอนที่ผมประกอบไอคอมเครื่อง live stream เครื่องนี้เนี่ยน่าจะเห็นว่าตอนนั้นผมไม่ได้พูดถึงในส่วนของตัวแรมเลย เนื่องจากว่าแรมผมยืมเพื่อนมาก่อนนะ ไม่มีแรมขายไม่มีแรมหาซื้อได้เราก็เลยไปยืมแรมคนอื่นมาแล้วก็เนี่ยผมสั่งมาได้เรียบร้อยแล้ว ใช้เวลารอประมาณเกือบหนึ่งเดือนถึงจะได้มานะครับความแตกต่างคืออะไรอ่ะผมพามาแกะให้ดูกันเลยแม่ G-Skill ก็คือ G-Skill นะครับค่อนข้างพรีเมียมอยู่นี่หน้าตาดูบ้านๆไม่ได้ดูเป็นแรมพิเศษพิโสอะไรหรอกครับแล้วผมบอกเลยนะดูตัวแรมของเขาสิครับไม่มี heatsink ครับไอตัวที่เห็นนี่คือสติกเกอร์สกอตเทปธรรมดาแต่แรมชนิดนี้จะค่อนข้างมีราคาแพงนะครับแล้วถ้าสมมติเราลองเอามาแนบทาบกันดูอ่าเดี๋ยวผมจะลองทาบดูนะครับปั๊บ เราจะเห็นว่าตัวขาเนี่ยไม่ตรงกัน เราเห็นเลยนะครับว่าตัวขาตัวสลักตัวนี้ไม่เท่ากันอ่ะผมลองสลับมาอีกฝั่งหนึ่งครับปั๊บก็ไม่เท่ากันดังนั้นมันคือแรม ดี ดี อาร์ ห้า เหมือนกันแต่ไม่สามารถใส่ใช้งานได้ทีนี้ทำไมมันจะต้องเป็นแรมพิเศษทำไมมันต้องเป็น RDIMM ใช่ไหมครับแรม ดี ดี อาร์ สาม ดี ดี อาร์ สี่ โดยปกติทั่วไปเนี่ยมันจะมีแรมที่ชื่อว่า อี ซี ซี RAM นะครับซึ่ง แรม อี ซี ซี เนี่ยเขาจะมีเทคโนโลยีที่เรียกว่า checking error นะครับทำให้คอมพิวเตอร์มันทำงานไม่ผิดพลาดข้อดีคือข้อมูลทุกอย่างจะถูกต้องข้อเสียคือมันจะค่อนข้างช้านะครับแต่พอมายุคใน ดี ดี อาร์ ห้า เนี่ยจริงๆเดี๋ยวนี้เขาจะเป็น อี ซี ซี on die นะครับก็คือจะมีตัว error checking บนตัว die ของตัวแรมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ ตัว RDIMM เนี่ยมันจะมีความพิเศษไปมากกว่านั้นนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นอธิบายตรงนี้ไว้ให้แล้วกัน สมัยก่อนแรมอ่ะมันจะไม่มี error checking เขาก็ต้องใช้แรม อี ซี ซี ที่เอาไว้สำหรับในส่วนของตัวเซิร์ฟเวอร์ที่มันเป็นตั้งแต่ ดี ดี อาร์ สี่ สามสอง แต่พอมาเป็น ดี ดี อาร์ ห้า เนี่ยเขามี error checking ให้ทั้ง UDIMM แล้วก็ RDIMM แต่สิ่งที่ RDIMM มันเพิ่มขึ้นมาเนี่ยก็คือเขาจะมี buffer เพิ่มขึ้นนะครับทำให้การทำงานเนี่ยมันผิดพลาดน้อยลง พูดง่ายๆว่าคอมแนวๆนี้เขาไม่ได้เน้นในเรื่องของ performance ที่สูงที่สุด แต่เขาเน้นในเรื่องของความถูกต้องของข้อมูล เน้นในเรื่องของการที่ไม่จอฟ้า เน้นในเรื่องของการทำงานที่ไม่ผิดพลาด อันนี้คือสำคัญที่สุดนะครับ มันก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมเครื่องที่เป็น Threadripper เขาถึงจะต้องใช้ในส่วนของตัว RDIMM ตัวนี้นะครับ นี่แหละผมก็เลยไปตามหามา ก็สเปคตัววันนี้ที่ผมมาใช้นะครับเขาจะเป็นแรมที่ไม่ได้สูงเลย แล้วก็เป็น เอ เอ็ม ดี Expo นะครับ ก็ bus ความเร็ว หกพัน ซี แอล สามสิบ สามสิบหก สามสิบหก เก้าสิบหก ไฟเลี้ยง หนึ่งจุดสี่ และถ้าสมมุติเราลองมาดูตัวนี้นะครับ ที่รองรับ Expo เหมือนกันเนี่ย ตัวนี้เขาจะมีความจุอยู่ที่ สามสิบสองคูณสอง ก็จบเป็นที่ หกสิบสี่ กิก แต่แรมตัวนี้ผมบอกเลยนะครับว่ากล่องชุดนี้เนี่ยก็ยังคงเป็นความจุ หกสิบสี่ กิกเท่ากัน แรมแถวละ สิบหก กิก หาซื้อก็ยาก แพงก็แพง แต่คุณสมบัติก็ตามนั้นเนี่ยแหละครับ อ่ะ ส่วน ซี แอล พวกนี้ทำได้ต่ำกว่าได้ดีกว่าด้วย ยี่สิบแปด สามสิบหก สามสิบหก เก้าสิบหก ไฟเลี้ยง หนึ่งจุดสี่ เดี๋ยวเราจะเอาเจ้าแรม G-Skill ตัวนี้เข้ามาเครื่องไลฟ์ และเดี๋ยวเราจะมาลอง test ให้ดูกันว่ามันแตกต่างกับไอแรมปกติยังไง มาดูกัน ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยเอาจริงๆก็ติดเหมือนกับแรมปกติทั่วไปนะครับ เดี๋ยวเราจะลองเปิดเครื่อง และเดี๋ยวเรามาลอง test กันมา เฮ้ย เปิดติด เอาแปลกตรงไหนก็แรมอะ ประกอบเสร็จเรียบร้อย ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็เปิดเครื่องเสร็จเรียบร้อย ผมพามาดูสเปคเครื่องนี้ก่อน ถ้าใครจำได้ มันคือ Threadripper Pro เจ็ดเก้าเจ็ดห้า ดับเบิลยู เอ็กซ์ นะครับ ซึ่งตัวเนี้ย สามสิบสอง core หกสิบสี่ thread มันเป็น ซี พี ยู ที่เน้นในเรื่องของ Multi Core อยู่แล้ว แต่ตัวเนี้ยมันมีความพิเศษตรงที่มันจะต้องเป็นเมนบอร์ดเฉพาะ คือ ที อาร์ เอ็กซ์ ห้าสิบ Aero D ที่ผมใช้งานนะครับ และถ้าสมมุติเรามาลองดูสเปคหน้าเว็บไซต์นะครับผมนี่เขาก็จะมีเขียน remind เอาไว้เลยนะครับว่าแรมใช้งานแบบ Quad Channel ดี ดี อาร์ ไฟว์ แต่เขาจะต้องใช้งานแบบ สี่ แถวด้วยนะครับ ก็คือถึงจะวิ่ง Quad Channel ได้ แล้วแรมที่เขาต้องการเนี่ยมันคือต้องเป็น RDIMM โดยแรมปกติของคอมทั่วไปเนี่ยมันจะเป็นแรมแบบ UDIMM นะครับ แล้วก็ในส่วนของตรงนี้เขาก็เลยต้อง request ในส่วนของตัวแรมที่เป็น RDIMM ที่มันมีในส่วนของตัว buffer แล้วถามว่าราคามันแพงกว่าเยอะไหมนะครับ หกสิบสี่ กิกเนี่ยราคาประมาณ สองหมื่น กว่าบาท ส่วน หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกเนี่ยราคาประมาณ สี่หมื่น กว่าบาท แล้ว pre-order เท่านั้นไม่มีใครสต็อกให้ เพราะว่าแรมในรูปแบบนี้เขาจะใช้กับพวกเมนบอร์ดที่มันเป็นพวก Threadripper หรือว่าคอมที่มันเป็นตระกูลเซิร์ฟเวอร์ EPYC มันขายได้ค่อนข้างน้อยมากๆ หรือว่าถ้าสมมุติเขาจะนำเข้ามาเนี่ยก็จะนำเข้ามาพอดีกับตัว ซี พี ยู ที่เข้ามาขายในไทยเออดังนั้นถ้าใครอยากจะประกอบคอม high-end เนี่ยอันนี้ต้องรู้เอาไว้นะครับอ่ะทีนี้เรามาลองดูกันต่อเรื่องของความแรงนะครับแรมผมก็เปิดในส่วนของตัว เอ เอ็ม ดี Expo เรียบร้อยนะครับ ก็ความเร็วก็จะอยู่ที่ bus หกพัน ทั่วๆไปนี่แหละ ตามที่ เอ เอ็ม ดี requirement แล้วก็รองรับในส่วนของตัว Expo นะครับ เอ็กซ์ พี ดี ก็ G-Skill ตามนี้ ซี พี ยู ตัวนี้ก็ Multithread มันจะเด่นก็คือประมาณเกือบ สามหมื่น เลยนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะให้ดู ดี ดี อาร์ ห้า เหมือนกัน ความเร็วของ bus แรมเนี่ย หกพัน เท่ากัน แต่พอมันวิ่งเป็นแบบ Quad Channel เนี่ย มันเหมือนกับคูณ สอง เลยนะครับ read ปกติเนี่ยเราจะเจอกันอยู่ที่ประมาณ แปดหมื่น จนถึงประมาณ หนึ่งร้อย gigabit per sec นะครับ แต่ตัวนี้ถ้าลองเทียบว่ามันคือ แปดหมื่น เก้าหมื่น อ่ะ คูณ สอง มานะ แปด สอง สิบหก เนี่ย อันนี้ก็คือเท่าตัว เพราะว่ามันวิ่งแบบ Quad Channel เราก็จะได้ค่า read เนี่ยที่ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดจุดห้าแปด gigabit per sec write อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบจุดแปดสอง gigabit per sec copy หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ส่วนค่า latency ก็ยังคงมีความหน่วงตามปกติทั่วๆไปอ่ะอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของตัวความแรงของแรมนะครับ ถามว่าวันนี้ผมจะพามา overclock พามาอะไรหรือเปล่า ผมคงไม่ overclock ในส่วนของตัวแรมตัวนี้ แต่อยากจะให้เพื่อนๆรู้จักกับแรมชนิดนี้นะครับ แล้วก็ในเรื่องที่ทำไมเครื่อง live stream ผม ผมตัดสินใจใช้แรม G-Skill ถ้าสมมุติใครได้ลองสังเกตดูดีๆอ่ะ test bed ของผมหรือว่าเวลาที่ผมรีวิวอะไรต่างๆ โดยส่วนตัวผมจะค่อนข้างไว้ใจกับแรม G-Skill มากกว่า เพราะประสบการณ์ที่ใช้งานมาคือ หนึ่ง ไม่ค่อยจอฟ้าเลย overclock ก็ดีแล้วก็ใช้งานทั่วๆไปได้ดีด้วยนะครับ แล้วก็แรมอีกหนึ่งชุดที่ผมสั่งมาด้วยเนี่ย อันเนี้ยผมกะว่ากำลังจะเอาไปอัปเกรดให้คอมทีมงาน เพื่อให้ทีมงานใช้กับการตัดต่อ หกสิบสี่ กิกก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้นะผมน้อง ExtremeIT ขอตัวลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ ใครที่ยังไม่รู้จักแรม UDIMM RDIMM และมันยังมีในส่วนของตัว แอล RDIMM อีกก็ไปลองหาข้อมูลดูกันได้ ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ